ลุงตู่วิบวับวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบัก
สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆน่าจะรู้จักลุงกันดี ลุงมีชื่อว่าประหยัด จันมาโทมาลาครับผม ทำไมลุงคนนี้หน้าตาคุ้นๆเนี่ย หนูตาฝาดหรือเปล่า ลุงชื่ออะไรนะครับ ลุงชื่อประเอียดจันมาโทมาลานะหนู เคยเห็นลุงในทีวีใช่ไหม ใช่ครับ ผมเคยเห็นลุงในทีวี ลุงเป็นคนที่น่ารักมากเลยครับ ลุงเป็นนายกรัฐมนตรีที่ตลกมากเลยครับ ไม่คิดเลยนะว่าหนูจะเป็นเด็กดีขนาดนี้ เดี๋ยวลุงจะให้โควต้าไปเรียนต่อนะ ที่สหรัฐอเมริกา กับเพื่อนลุงที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์น่ะ แล้วก็เป็นทหารด้วยก็ยิ่งดีนะหนู ถ้าเป็นนายกก็ดีเข้าไปใหญ่เลย หรือจะเป็นนักสนอยากควบไปเลยก็ได้นะหนู แต่ผมไม่อยากเป็นทหารนะลุง ผมก็ไม่อยากเป็นนายกด้วย ผมอยากเป็นนักร้องชื่อดังมากกว่า แล้วแต่ที่หนูอยากเป็นเลยนะ ลุงจะไม่ขัดความฝันของหนูที่หนูอยากเป็นอะไร ทำไมเสียงลุงแปลกๆอะครับ ลุงมันไข้หรือเปล่า ใช่ ตอนนี้ลุงเป็นไข้ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นโควิดด้วยเนี่ย ลุงกลัวมากเลย ลุงออกห่างผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมกลัวติดโควิดจากลุง ผมไม่อยากเป็น ผมไม่อยากจะตายก่อนวัยอันควร โควิดมันไม่อันตรายหรอกนะหนู โควิดมันเป็นโรคมันไข้หวัดธรรมดานี่แหละ ทุกคนอัปโรคกันไปเอง เอ้าทำไมลุงเปลี่ยนเสียงไวจังอะ ลุงเป็นไข้จริงปะเนี่ย มันอาจจะหายแล้วก็ได้นะหนู ใครจะไปรู้นะ ผมว่าลุงตอแหลแน่ๆเลยเนี่ย ผมไม่เชื่อลุงหรอก ลุงเปลี่ยนมา3 เสียงแล้วเนี่ย ถ้าหนูไม่เชื่อลุงก็ตามใจหนูเลย ลุงกลับและบาย